ครับพี่น้องเนี่ยเบิ้งบ่ ครับ เบิ้งฮะ เบิ้งพริกครับพริก ทุบให้มันแตกครับ ขั้นแรกเลย บีบให้มันแตก โอเค นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ให้มันแตกๆเข้าไว้เนาะ พริกป่นครับ น้ำตาล ผงชูรสครับ น้ำปลา น้ำปลาร้า สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนครับ พบกับทิดโด่งเมืองหล่มคือเก่าครับพี่น้องครับ วันนี้จะพามากินมะขาม ฝนตกครับพี่น้องครับ บ่ได้ไปไหน อยู่บ้านครับ นี่เบิ่งมะขาม มะขามส้มบ้านเฮานะครับ มะขามน้อยเนาะ เราเอามาทุบครับ น้ำปลาร้าเห็นบ่ครับ บ่รู้สิกินได้จักฝักครับเนี่ย เห็นแล้วน้ำลายแตก มาครับ พูดพร่ำทำเพลง <laughs> สิได้จักฝักเนาะ กินพอกินได้ครับมัน กินแล้วหายเมา <laughs> ตาสว่าง <laughs> สำหรับขี้เหล้าทั่วไปมาจวดเลยพี่น้อง สุดยอดความเปรี้ยว ความเผ็ด นี่ครับพี่น้องเนี่ยเบิ้ง ครับ เบิ้งฮะ เบิ้งพริกครับพริก สงสัยคืนนี้ เฝ้าห้องน้ำแน่นอน ไปลองเฮ็ดเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อสุดยอดความแซ่บนะครับเนี่ย อาหารสูตรเด็ดของ บ้านผมเลยครับหล่มสักบ้านผมเลยครับเนี่ย เบิ้งไหมครับ เบิ้งมันแตกครับ ทุบให้มันแตกนะฮะ แล้วก็มาเฮ็ด ฝักไง ฝักไงเลยนะ แต่ ถ้าบ่ทุบนะ มันสิส้มคักกว่านี้ครับ เชื่อผมเลย อันนี้ทุบเสร็จเพื่อให้ น้ำปลาร้านะครับมันซึมเข้าไปในเนื้อของมะขามครับ ลดความเปรี้ยวลงเนาะ มา ฝักนี้ฝักไง ส้มจังแหละ สุดยอดครับ ไผ ง่วงนอน เดินทางอะไรเงี้ย เจอมะขามเข้าไปนี่เรียบร้อยครับ <laughs> หรือไผส่างเมาแบบทิดโด่งเนี่ย แบบเมาค้างแบบทิดโด่งเนี่ยนะครับ เรียบร้อยเลย ส่างทันทีครับพี่น้อง แล้ว สุดยอดนะ บ่ไหว โอเคครับ คลิปนี้ครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดกระดิ่งด้วยครับ ทิดโด่ง เมืองหล่มครับ สวัสดีครับ